มาช่วงสุดท้ายของรายการนะคะร้อยวันที่ว่าคือต้องรอเขาเป็นรัฐบาลก่อนถูกไหมเพราะเขามีอำนาจเต็ม
ต้องเสร็จสิ้นกระบวนการเรียบร้อยทุกอย่าง
ต้องให้เขาเป็นรัฐบาลให้เขามีอำนาจก่อน
ครับใจเย็นๆ คนดูใจเย็น
คนดูแล้วแซวมานี่ผ่านไปสองวันแล้วนะเดี๋ยวก่อนก็ยังไม่ตั้งรัฐบาลเลยพี่ใจเย็นก่อน
ๆยังยังไปไม่ถึงไหนเลย
ยังยังไปไม่ถึงดวงดาวเลยให้โอกาสเขาก่อนเมื่อกี้คุยกับคุณโก้ตอนพักเบรกบอกว่าคือถ้าจะไปจับผิดอะไรเขาขนาดนั้นมันก็เกินไปให้ความเป็นธรรมเขาหน่อย
ครับ อืม เนาะ
แต่แล้วรัฐบาลเนี่ย
คนกทมยังให้โอกาสผู้ว่าทำงานเลย
ไม่แล้วแต่ละพรรคเองไม่ได้ทำได้เหมือนสิ่งที่ตัวเองเคยหาเสียงเอาไว้ขนาดนั้นนะ แล้วทำอะไรเขาได้ไหมอะถ้าทำได้นะป่านนี้ผิดกันไปหมดแล้ว
ป่านนี้อาจจะไม่มีนักการเมืองให้เลือกเลย
ค่าแรงสี่ร้อยกว่าบาทนั่นน่ะทำไม่ได้เลยเอออันนี้ก็เช่นเดียวกันคือเฝ้าระวังเฝ้าระวังว่ะ
ครับครับ
คือดูได้แต่ก็แบบ ก็ดูเอากันแล้วกัน <laughs> อ่ะพาไปดูคนนี้ดีกว่าค่ะตกลงแอมไซยาไนด์เนี่ยรับสารภาพแล้วนะคะว่าเป็นคนเอาไซยาไนด์ห้าจากแด้เนี่ยให้ก้อยแล้วก็เลยทำให้ก้อยเนี่ยเสียชีวิตค่ะเมื่อวานเนี่ยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานค่ะรองผบตรให้สัมภาษณ์หลังจากที่เข้าไปสอบปากคำแอมสรารัตน์ผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะมีทั้งหมดเนี่ยสิบสี่คดีส่วนพยายามฆ่าหนึ่งคดีรวมแล้วสิบห้าคดีณปัจจุบันเนี่ยยังถูกคุมขังอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางค่ะบิ๊กโจ๊กบอกช่วงบ่ายเนี่ยชุดคลี่คลายเข้าไปสอบสวนแอมเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะแล้วก็เชิญอดีตสามีก็คือพันตำรวจโทวิทูลเนี่ยมาร่วมสอบปากคำที่ทัณฑสถานหญิงกลางด้วยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ แอมยื่นหนังสือผ่านกรมราชทัณฑ์ว่าต้องการที่จะพบตนเองเพื่อรับสารภาพเพิ่มเติมในหลายประเด็นแต่จากการสอบปากคำเนี่ยยังไม่รับสารภาพว่าเป็นผู้ฆ่าทั้งหมดสิบสี่ศพนะคะรับแค่ในส่วนเพิ่มเติมที่ว่า นำไซยาไนด์ให้กับก้อยในลักษณะผงบรรจุในซิปล็อกเพื่อนำไปทดลองผสมใช้กับยาเสพติด โดยอ้างว่าให้ไปในปริมาณที่เล็กน้อยมาก โดยยกตัวอย่างว่าในแด้เนี่ยเอาไซยาไนด์ใช้กับยาเสพติดเพื่อเสพแล้วก็อ้างว่าไซยาไนด์ดังกล่าวเนี่ยนำมาจากแด้ด้วยอันนี้ขออภัยนะคะกำลังตีความว่าคุณก้อยไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างนั้นหรือถูกไหมอ่ะเออ
อืม อืมอืม
แต่ทั้งนี้เป็นการยอมรับว่าไปใช้ทดลองกับยาเสพติดแต่ไม่ได้ยอมรับนะคะว่าให้กินหรือให้ดื่มซึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหาทั้งหมดแต่เอาละยอมรับว่าสารภาพว่าเอาไซยาไนด์ไปมอบให้อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นอย่างมากแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวจะนำไปเปรียบเทียบกับข้อมูลในสำนวนว่าตรงกันไหมและได้บอกไปตั้งสตินะแล้วไปรวบรวมข้อมูลนะเดี๋ยวสิบเจ็ดพฤษภาคมจะไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งส่วนทนายความแอมบอกว่าทิ้งไปแล้วค่ะ ไม่กระทบรูปคดีพนักงานสอบสวนมีหน้าที่สอบและแอมมีหน้าที่ให้การ ซึ่งคำให้การวันนี้ไม่สอดคล้องกับคำให้การของผู้รอดชีวิต เพราะฉะนั้นต้องสอบอีกหลายประเด็น แล้วก็ประเด็นผู้เสียชีวิตทั้ง สิบสี่ ศพด้วยนะคะ แล้วก็ไซยาไนด์ที่พบในทุกศพด้วย อันนี้อยู่กับแอมแล้วล่ะว่าเขาจะให้การยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับคนใกล้ชิด เนื่องจากว่าคำให้การของแอมเนี่ยโยงไปถึงบุคคลใกล้ชิดด้วย เดี๋ยวรอรองออฟอดีตสามีของแอมเนี่ยเข้าร่วมสอบปากคำเจอแอม แล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันไปอีกทีหนึ่งซึ่งอดีตสามีไม่ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ฝากไปถึงเพราะว่าอ๋อที่จะออกหมายจับเพิ่มเติมคือคนที่อยู่เบื้องหลังให้คำปรึกษา
ครับ อืมอ่ะปิดท้ายไปดูผลงานทัพนักกีฬาไทยในกีฬาซีเกมกันบ้างนะครับ เหลืออีก
ค่ะ
สองวันเนาะ สิบเจ็ดเออวันนี้พรุ่งนี้
วันเออวันนี้ ใช่
วันนี้ทัพช้างศึกช่วงเย็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ฟุตบอล ถูกต้อง เราเจออินโดนีเซียนะคะ
อ่าไปดูด้านผลงานของนักกีฬาไทยนะครับ มวยปล้ำเมื่อวานนี้ได้เหรียญทองปลดล็อกเหรียญทองแรกในรอบ สิบ ปีของซีเกมด้วยนะเอ่อเมื่อวานนี้ทัพนักกีฬาไทยคว้ามาได้ หนึ่ง เหรียญทอง สอง เหรียญเงินนะครับ หนึ่ง เหรียญทองจากรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมหญิงศรีประภาโทนแก้ว เป็นเหรียญทองซีเกมแรกในรอบ สิบ ปีของสมาคมกีฬามวยปล้ำไทยด้วยส่วนอีก สอง เหรียญมาจากรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมหญิงนะครับ นาเดียนรินทร์แล้วก็ ห้าสิบเก้า กิโลกรัมหญิง สาลินีศรีสมบัตินะครับ ทางด้านของคุณศรีประภาเนี่ยเจ้าของเหรียญทองบอกว่าดีใจที่คว้าเหรียญทอง เป็นการปลดล็อกให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นการปลดล็อกให้กับสมาคมฝันเป็นจริงแล้วนะครับ ขณะที่ทีมเทควันโดไทยเมื่อวานนี้ชิง สอง เหรียญนะน่าเสียดายคือเข้าชิงทั้งคู่แต่ว่าได้เหรียญเงินทั้งคู่นะครับ น้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบสาม กิโลกรัมหญิงคุณชุติการจงกลรัตนวัฒนาเจอนักกีฬาจากอินโดนีเซีย เอาชนะไปได้ก่อนยกแรกแต่ว่าเสียสมาธิพ่ายไปอีก สอง ยกนะครับได้เหรียญเงิน อีกรุ่นหนึ่งไม่เกิน หกสิบสาม กิโลกรัมชายบอลณภัทรศรีติมงคลนะครับเจอกับนักเทควันโดเวียดนามเช่นเดียวกันชนะก่อนยกแรกแต่พลาดพลาดท่าในอีก สอง ยกที่เหลือได้เหรียญเงินนะครับสรุปผลงานทัพนักกีฬาเทควันโดไทย เจ็ด เหรียญทอง หก เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง เกินเป้าของสมาคมกีฬาเทควันโดนะที่ตั้งเป้าเอาไว้ก่อนการแข่งขันที่ ห้า เหรียญทองครับปิดท้ายทัพชบาแก้วฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยแมตช์ชิงเหรียญทองแดงกับนักกีฬาเจ้าภาพนะครับทีมไทยเอาชนะไปได้ หก ประตูต่อศูนย์เหลือที่ก่อนหน้านี้แพ้กับเมียนมาไป สอง ประตูต่อสี่ในรอบรองชนะเลิศ ขณะที่กัมพูชาพ่ายให้กับเวียดนามมา ศูนย์ ประตูต่อสี่นะครับเมื่อวานนี้ชนะเจ้าภาพไปถล่มทลาย หก ประตูต่อศูนย์ครับ
ใช่ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกเหรียญด้วย
อ่ะ สรุปเหรียญตอนนี้ไทยอยู่อันดับสองนะครับ
ค่ะ
อันดับหนึ่งเวียดนาม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เหรียญทอง หนึ่งร้อย เหรียญเงิน เก้าสิบแปด เหรียญทองแดงนะ อันนี้กราฟิกจากเมนสแตนขอบคุณด้วยนะครับ รวมแล้ว สามร้อยยี่สิบ เหรียญนะ อันดับสองทีมชาติไทยนะครับ เก้าสิบสี่ เหรียญทอง เจ็ดสิบหก เหรียญเงิน เก้าสิบสาม เหรียญทองแดง เหรียญรวม สองร้อยหกสิบสาม เหรียญ แล้วก็อันดับสามอินโดนีเซีย เจ็ดสิบสี่ เหรียญทองนะครับ อันดับสี่เจ้าภาพกัมพูชาตามหลังมาใกล้ๆอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญทองครับ
วันนี้ทุ่มหนึ่งค่ะเชิญชวนเชียร์ช้างศึกทีมชาติไทยนะคะจะพบกับอินโดนีเซียค่ะที่โอลิมปิกสเตเดียมนะคะเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะถ้าเกิดรับชมทางทีวีก็ทาง T Sport เจ็ด นั่นเองนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับรายการเพียงเท่านี้ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ